เล่าเขย่าโลก สวัสดีค่ะ สาหัสทั้งทวีป ศพเกลื่อนแม่น้ำใจกลางยุโรป คน สัตว์ อยู่ไม่ไหว นรกทั้งบนดินและใต้น้ำ วันนี้มีข่าวใหญ่ค่ะ เกี่ยวกับในโปแลนด์ที่เป็นที่ถกเถียงกันข้ามประเทศนะคะว่าเป็นฝีมือของคน หรือเป็นภัยธรรมชาติ โปแลนด์เป็นประเทศที่ถือว่ามีที่ตั้งอยู่ใจกลางทวีปยุโรปค่ะ แล้ววันนี้แม่น้ำสำคัญสายหนึ่งที่ชื่อว่าแม่น้ำโอเดอร์หรือแม่น้ำโอดราพรมแดนของโปแลนด์และเยอรมนีกำลังประสบวิกฤตหนักครั้งใหญ่ค่ะ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สร้างความแตกตื่นให้กับผู้คนทั้งสองประเทศ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะที่แม่น้ำโอเดอร์ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักอันดับ 2 ของโปแลนด์ พบสัตว์น้ำตายเกยตื้นเกลื่อนในลักษณะที่ผิดปกติ น้ำหนักรวมหลายตันทีเดียวค่ะ สื่อเยอรมัน RBB 24 รายงานเมื่อวันเสาร์ที่ 13 สิงหาคมว่าภัยพิบัติได้มาถึงทะเลสาบสเกตซีน ปากแม่น้ำโอเดอร์ ซึ่งไหลลงสู่ทะเลบอลติก เจ้าหน้าที่ฉุกเฉินและอาสาสมัครหลายร้อยคน รวบรวมสัตว์ที่ตายแล้วออกจากแม่น้ำในระยะทางประมาณ 80 กิโลเมตร ตอนนี้เจ้าหน้าที่ในโปแลนด์และเยอรมนีค่ะกำลังพยายามหาสาเหตุของภัยพิบัติด้านสิ่งแวดล้อมในครั้งนี้ โดยวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ นายกรัฐมนตรีมาเตอุส มอราวียาสกี้แห่งโปแลนด์ค่ะได้กล่าวว่าสาเหตุอาจเกิดขึ้นจากการทิ้งขยะสารเคมีจำนวนมากลงในแม่น้ำแล้วก็ยังให้คำมั่นว่าจะมีการสอบสวนเพื่อนำตัวผู้กระทำผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม พร้อมกับตั้งรางวัลค่ะมูลค่า 1 ล้านสลอตี้หรือประมาณ 7,700,000 บาทค่ะสำหรับผู้ที่แจ้งข้อมูลนำไปสู่การจับกุมผู้กระทำความผิด ซึ่งนักรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมบางคนค่ะได้อธิบายว่านี่เป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่สุดของโปแลนด์ในรอบหลายปีที่ผ่านมา ทางการโปแลนด์และเยอรมนีเลยต้องขอให้ประชาชนงดบริโภคปลาหรือใช้น้ำจากแม่น้ำโอเดอร์ที่ไหลผ่านทั้งสองประเทศหลังเกิดเหตุการณ์ปลาตายลอยเป็นแพนับพันๆตัว โดยที่ตอนนี้ยังหาสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้ค่ะ ที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับสารเคมีนั้นก็เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ในโปแลนด์และเยอรมนีกำลังพยายามหาสาเหตุการตายปริศนาของปลาในแม่น้ำโอเดอร์ ซึ่งพบพื้นที่เกิดเหตุหลายร้อยกิโลเมตรของความยาวแม่น้ำค่ะ เชื่อว่าต้นทางปลาตายเนี่ยมาจากต้นน้ำที่ประเทศโปแลนด์ ซึ่งมีรายงานก่อนหน้านี้ว่าปลาตายเนี่ยมีเป็นจำนวนมากนะคะ ตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้ว เจ้าหน้าที่เยอรมนีออกมาตำหนิเจ้าหน้าที่โปแลนด์ค่ะบอกว่า ไม่ยอมแจ้งเตือนเกี่ยวกับเหตุการณ์ปลาตายจากต้นแม่น้ำทำให้ชาวเยอรมันอกสั่นขวัญแขวนที่เห็นปลาตายลอยตามน้ำมาเป็นแพเป็นจำนวนมาก ส่วนที่โปแลนด์ค่ะ รัฐบาลถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ที่ไม่ยอมดำเนินการใดๆในทันที ปล่อยให้เกิดเหตุปลาตายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในโปแลนด์ตั้งแต่เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้ว ทางด้านของโปแลนด์ค่ะ รัฐมนตรีกระทรวงภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมก็ออกมาตอบโต้ค่ะ บอกว่าผลการวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำพบว่ามีแต่ระดับเกลือที่สูงขึ้น และหน่วยงานด้านสัตววิทยาของโปแลนด์ก็ได้ทำการทดสอบปลาที่ตายแล้ว 7 สายพันธุ์ค่ะ ผลชี้ว่าสารปรอทไม่ได้เป็นสาเหตุการตายของปลาเหล่านี้ ซึ่งนี่เป็นข้อมูลที่ขัดแย้งกันกับสถาบันสัตวแพทย์ของโปแลนด์เองค่ะ ที่ดันสุ่มตรวจแล้วก็เจอว่าซากปลาที่เก็บจากแม่น้ำเนี่ยชี้ว่ามีสารปรอทค่ะ คือสาเหตุที่ทำให้ปลาแล้วก็สัตว์น้ำเนี่ยตายเป็นจำนวนมาก และนอกจากนั้นค่ะ ห้องปฏิบัติการของเยอรมนียังยืนยันอีกว่าผลสุ่มตรวจน้ำจากแม่น้ำโอเดอร์ พบสารปรอทในระดับสูงมากจนอุปกรณ์ทดสอบ ไม่สามารถแสดงผลการทดสอบได้อย่างถูกต้อง ก็เลยยังต้องมีการทดสอบซ้ำต่อไปค่ะนายมาแตอุชค่ะ รัฐมนตรีโปแลนด์บอกว่าเขาเคยคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาในท้องถิ่นของโปแลนด์เอง แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องยอมรับว่านี่คือภัยพิบัติครั้งใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นครั้งใหญ่มาก และเชื่อว่าอาจจะต้องใช้เวลาหลายปีกว่าแม่น้ำโอเดอร์จะกลับมาอยู่ในสภาพอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมค่ะ สื่อของเยอรมนีรายงานว่ามีข้อบ่งชี้บางอย่างว่ามีการทิ้งสารพิษลงในแม่น้ำโอเดอร์ในเมืองทางตอนใต้ของโปแลนด์เมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมค่ะ แต่ว่ายังไม่แน่ชัดว่าสารนั้นมันคืออะไร และใครเป็นผู้กระทำความผิด นอกจากนี้เหตุการณ์ยังเกิดขึ้นในขณะที่ยุโรปกำลังเผชิญคลื่นความร้อน ซึ่งทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำลดลง แล้วก็อาจจะมีส่วนทำให้เกิดภัยพิบัติเช่นนี้ได้นะคะทั้งนี้ค่ะนอกจากเรื่องของสารพิษในแม่น้ำหลายประเทศแถบยุโรปอย่างฝรั่งเศสโปรตุเกสก็กำลังเผชิญปัญหาคลื่นความร้อนและไฟป่าค่ะ โดยเฉพาะประชาชนหลายหมื่นคนได้รับผลกระทบ แล้วก็สภาพอากาศที่ร้อนจัดราวกับนรกบนดิน ด้วยอุณหภูมิทะลุกว่า 40 องศาเซลเซียสค่ะ ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าคลื่นความร้อนในยุโรปปีนี้มาเร็วผิดปกตินะคะ แล้วก็มีหลายปัจจัยที่ทำให้ความร้อนนี้อยู่ยาวนานกว่าเดิมด้วย แล้วสถานการณ์นี้ก็อาจจะเลวร้ายที่สุดในรอบ 200 ปี และการที่คลื่นความร้อนปกคลุมยาวนานขนาดนี้อาจจะทำให้เกิดความสูญเสียไปทั่วทั้งทวีป ผลกระทบโดยตรงค่ะก็คือดินและต้นไม้ร้อนแห้งเกิดไฟป่า เปรียบเสมือนสัญญาณเตือนภัยพิบัติทางสภาพอากาศ ซึ่งมีผู้สังเวยชีวิตทั้งจากคลื่นความร้อนโดยตรงและทางอ้อมไปกว่า 30,000 ศพแล้ว ไทเลอร์รอยค่ะนักอุตุนิยมวิทยาเขาออกมาเตือนว่าปีนี้คลื่นความร้อนที่พัดเข้ายุโรปตะวันตกมีความรุนแรงที่สุดในรอบกว่า 200 ปีแล้วก็วิกฤตนี้มันจะต่อเนื่องค่ะไปทั้งเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาคมนี้ด้วยนะคะและนี่ก็คือสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่มีคนสันนิษฐานนะคะว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของคลื่นความร้อนที่ไปส่งผลต่อแม่น้ำโอเดอร์นั่นก็ได้ทั้งนี้ค่ะในที่โปแลนด์เองนะคะที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่รัฐนะคะของโปแลนด์เขาก็เคยออกมาประกาศแจ้งเตือนความร้อนในหลายส่วนของประเทศค่ะตลอดจนการเกิดไฟป่าลุกไหม้ใกล้กับเมืองเบอร์เซสโกทางตอนใต้ของประเทศซึ่งทีมนักดับเพลิงค่ะได้รายงานว่าพื้นที่ถูกเผาไหม้ไปแล้วกว่า 50 เฮกตาร์ค่ะ 50 เฮกตาร์นี่ก็ราวๆ 6 ไร่กว่าๆนะคะถ้าเทียบเป็นหน่วยพื้นที่ของไทยนะคะและก็เปลวเพลิงนี้ค่ะก็กำลังลุกลามเข้าสู่เขตป่าไม้อื่นๆที่อยู่บริเวณใกล้เคียงด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopsy.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ